ไม่เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกนะครับหลังจากอยู่ที่ห้องอัด
ครั้งแรกครับ
เป็นครั้งครั้งแรกของเวทีนี้แต่ว่า
ใช่
ในห้องอัดในเวิร์คพอยต์เจอกัน ทุกครั้งเลยค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ร้องสดด้วยกันครั้งแรกด้วยนะฮะก็ ผิดพลาดเป็นเรื่องปกติฮะก็อาจจะมีอายกันบ้างนะครับ <laughs> แต่ผมกับน้องชิวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรครับวันนี้
ยอมรับ ลูกชาย
ธรรมดาน้องอุ๋งอิงถ้าถ้าน้องอุ๋งอิงลูกสาวลูกสาวล่าพ่อใหญ่โจเนี่ยถ้าเจอหนุ่มหล่อๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เอาเอาน่ารักไว้ก่อน ดี
เอ้า
แปลว่าเราหล่อ
พ่อ พ่อบ่เบิ่งหน้าเลย
เอากับพ่อหูจักใจอีหล่า
แม่นบ่แม่แม่นบ่จ้าใช่ไหมคะ แม่ น่ารักมาก มารอตั้งแต่สี่โมงแลงว่าซั่น
สี่โมงเย็นจ้ะ
สี่โมง สี่โมงเย็น
อันหนูก็เว้าไทยบ่คล่องเด้แม่เว้าได้แต่อีสาน
ว่าเป็นอย่างพี่ไรอันเลยแม่แม่เขาพี่ไรอันคนรู้จักอยู่
พี่ก็เว่าอีสานบอกเคยคล่อง
เดี๋ยวอุ๋งอิงเดี๋ยววันหลังเชิญพี่ไรอันกับคุณแม่แม่ขึ้นไปอีสานเขาสิได้เป็นภาษาเขาเต็มๆเลย
แม่นค่ะ
เออลงมาทางสาแก้วยังกำกึ่งอยู่
ก้ำกึ่งครับก้ำกึ่ง
เออยังกำกึ่งยังลุกครึ่งอยู่
นี่ขับลงไปเจ็ดสิบสองโค้งแล้วกว่าจะมาถึงนี่นะฮะ
คงเยอะมากแล้วก็อนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนอบสมบอยไม้นะครับแปดสองแปดหนึ่งกรุงเทพ
ครับ ครับกระท่อนกระแท่นแดงนะฮะ
ไม่เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกนะครับหลังจากอยู่ที่ห้องอัด
ครั้งแรกครับ
เป็นครั้งครั้งแรกของเวทีนี้แต่ว่าในห้องอัดในเวิร์คพอยต์เจอกัน
ใช่
ทุกครั้งเลยค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ร้องสดด้วยกันครั้งแรกด้วยนะฮะก็ ผิดพลาดเป็นเรื่องปกติฮะก็อาจจะมีอายกันบ้างนะครับ <laughs> แต่ผมกับน้องชิวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรครับวันนี้
ธรรมดาน้องอุ๋งอิงถ้าถ้าน้องอุ๋งอิงลูกสาวลูกสาวล่าพ่อใหญ่โจเนี่ยถ้าเจอหนุ่มหล่อๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เอาเอาน่ารักไว้ก่อน ดี
เอ้า
แปลว่าเราหล่อ
พ่อ พ่อบ่เบิ่งหน้าเลย
เอากับพ่อหูจักใจอีหล่า
แม่นบ่แม่แม่นบ่จ้าใช่ไหมคะ แม่ น่ารักมาก มารอตั้งแต่สี่โมงแลงว่าซั่น
สี่โมงเย็นจ้ะ
สี่โมง สี่โมงเย็น
อันหนูก็เว้าไทยบ่คล่องเด้แม่เว้าได้แต่อีสาน
ว่าเป็นอย่างพี่ไรอันเลยแม่แม่เขาพี่ไรอันคนรู้จักอยู่
พี่ก็เว่าอีสานบอกเคยคล่อง
เดี๋ยวอุ๋งอิงเดี๋ยววันหลังเชิญพี่ไรอันกับคุณแม่แม่ขึ้นไปอีสานเขาสิได้เป็นภาษาเขาเต็มๆเลย
แม่นค่ะ
เออลงมาทางสาแก้วยังกำกึ่งอยู่
ก้ำกึ่งครับก้ำกึ่ง
เออยังกำกึ่งยังลุกครึ่งอยู่
นี่ขับลงไปเจ็ดสิบสองโค้งแล้วกว่าจะมาถึงนี่นะฮะ
คงเยอะมากแล้วก็อนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนอบสมบอยไม้นะครับแปดสองแปดหนึ่งกรุงเทพ
ครับ ครับกระท่อนกระแท่นแดงนะฮะ
ไม่เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกนะครับหลังจากอยู่ที่ห้องอัด
ครั้งแรกครับ
เป็นครั้งครั้งแรกของเวทีนี้แต่ว่า
ใช่
ในห้องอัดในเวิร์คพอยต์เจอกัน ทุกครั้งเลยค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ร้องสดด้วยกันครั้งแรกด้วยนะฮะก็ ผิดพลาดเป็นเรื่องปกติฮะก็อาจจะมีอายกันบ้างนะครับ <laughs> แต่ผมกับน้องชิวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรครับวันนี้
ธรรมดาน้องอุ๋งอิงถ้าถ้าน้องอุ๋งอิงลูกสาวลูกสาวล่าพ่อใหญ่โจเนี่ยถ้าเจอหนุ่มหล่อๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เอาเอาน่ารักไว้ก่อน ดี
เอ้า
แปลว่าเราหล่อ
เอาหรอ บอกบ่เบิ่งหน้าแล้วเลย
เอากับพ่อหูจักใจอีหลาเนาะ
แม่นบ่แม่แม่นบ่จ้าใช่ไหมคะ แม่ น่ารักมาก มารอตั้งแต่สี่โมงแรงว่าสัน
สี่โมงเย็นจ้ะ
สี่โมง สี่โมงเย็น
อันลูกกะว่าไทยบ่ของได้แม่บ่ได้แต่อีสาน
ว่าเป็นอย่างพี่ไรอันเนี่ยแม่แม่เขาพี่ไรอันคนจะรู้จักอยู่
นะ พี่ก็เว่าอีสานบอกเคยคล่องนะ
เดี๋ยวอุ๋งอิงเดี๋ยววันหลังเชิญพี่ไรอันกับคุณแม่แม่ขึ้นไปอีสานเขาสิได้เป็นภาษาเขาเต็มๆเลย
แม่นค่ะ
เออลงมาทางสาแก้วยังกำกึ่งอยู่
ก้ำกึ่งครับก้ำกึ่ง
เออยังกำกึ่งยังลุกครึ่งอยู่
นี่ขับลงไปเจ็ดสิบสองโค้งแล้วกว่าจะมาถึงนี่นะฮะ
คงเยอะมากแล้วก็อนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนอบสมบอยไม้นะครับแปดสองแปดหนึ่งกรุงเทพ
ครับ ครับ